สวัสดีค่ะทุกคนยายวรรณพาแซ่บนะคะ วันนี้จะมาแบ่งปันวิธีทำสุกี้ ไม่ใส่น้ำเยอะนะคะ พี่วันจะทำน้ำซุปด้วยน้ำมันหอย น้ำมันหอยนิดนึงนะคะ ทุกคนน้ำมันหอยแกลลอนนี่แหละ น้ำมันหอยนิดนึงให้มันเดือด ใส่คนเข้าไป เพราะว่าน้ำจิ้มนี่มันอร่อยอยู่แล้วนะคะ พอน้ำจิ้มนี่มันอร่อยอยู่แล้ววิธีทำง่ายๆนะคะ ทุกคน อ่าพอน้ำเดือดแล้วก็ใส่หมูลงไป ใส่หมูลงไปค่ะ พี่วันจะใส่ตามใจตามใจ ตามที่พี่วันต้องการกินเท่าไหร่พี่วันก็จะใส่เท่านั้น เวลาใส่หมูก็อย่าเพิ่งคนนะคะ ทุกคน อ่าแล้วก็ตามด้วย ตามด้วยวุ้นเส้น วุ้นเส้นนี่มันต้องใช้วุ้นเส้นตาโต้สนนะคะ ทุกคนมันถึงอร่อย อ้าวโฆษณาให้เขาแล้วหนึ่ง ค่ะ นี่นะคะ พอนั่นพี่วันจะไม่ใส่น้ำเยอะนะคะทุกคน แล้วก็ใส่ผัก ผักล้างไว้แล้ว มันจะมีผัก บุ้ง ให้มันเดือดนะคะ รอให้มันเดือด ผักบุ้ง แล้วก็ กะหล่ำปี ตังโอนะคะ พอมันเดือดแล้วมันก็จะยุบลงไป พี่วันล้างด้วยน้ำเกลือ ใช้น้ำเกลือ พอมันเดือดแล้วมันจะยุบลงไปนะคะทุกคน มันก็จะสุกไปด้วยกัน รอแป๊บหนึ่งค่ะ ลวก ทำน้ำจิ้มซุปทำสุกี้แห้งนะคะ ไม่ก็มันก็ไม่ได้แห้งมากหรอกพี่วันจะลวก ปกติเขาจะผัดนะคะ พี่วันไม่ชอบน้ำมันก็เลยลวกใช้ลวกเอา ให้มันสุกก่อน ไอ้นี่มันยังไม่ วุ้นเส้นมันยังไม่นั่นเลยแช่ไว้แล้วนะคะทุกคน ก็ให้มันเดือด หมูก็สุก สุก ไม่ต้องให้สุก ไม่ต้อง ไม่ต้องต้มนานมาก ถ้าต้มนานมาก มันจะแข็ง เนี่ยค่ะ จะไม่ใช้ คือกินเท่าไหร่ก็ทำเท่านั้น คือหม้อ หม้อหนึ่ง คือกินทำกินง่ายๆนะคะทุกคน ตอนนี้วุ้นเส้นเริ่มละ เริ่มได้ละ แล้วก็ ตอกไข่ลงไป ไข่ตอกนี่ก็ ไม่ต้องไปคน ยังไม่ต้องคนนะคะทุกคน ตอกไข่ลงไป เอาให้มันลงข้างล่าง เพราะไม่ค่อยมีน้ำ อ่าถ้าเป็นสุกี้มันต้องใช้ไข่ด้วยนะคะ ถ้า จริงๆอะไข่มันสดมาก ไม่ใช่ เห็นมันแตกเลย วิธีทำสุกี้แห้งกินง่ายๆนะคะทุกคนไข่ไม่ต้องให้มันสุกมากเพราะมันพอมันร้อนแล้วมันก็นั่น เดี๋ยวมากินกัน มาจ้า สุกี้กัน น้ำจิ้มรสเด็ด ยั่วยั่ว มาเด้อมาเด้อค่ะ อืม อืม มาตัวป่วน มาเด้อค่ะ ร้อน <coughs> น้ำจิ้มมันเข้าคอ แสบค่ะ แกะให้ลูกสาวก่อน <coughs> ลูกสาว อืม อืม ดูให้ลูกกินนะคะ อืม มาเด้อจ้า แซ่บค่ะ อืม กินวุ้นเส้นไข่ ไข่ อืม อืม กินดีๆลูก แมว หมู อืม จิ้ม หมดยังอ่ะ ใช้หมู ใช้หมูสันในนะคะทุกคน อืม ขอลงคลิปก่อนนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ